สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ชื่อร้านแกรนเจ้าพระยา มีป้าย User Choice ของ Wongnai ด้วยนะครับ ป้ายนี้นี่เขาบอกว่าไม่มีขาย เขาจะให้เฉพาะร้านที่ผ่านการ review จากบล็อกเกอร์ใน Wongnai เท่านั้นนะครับ ก็ร้านนี้นี่เขาว่ากันว่ามี review เยอะมาก เพราะอะไรเข้ามาถึงหน้าร้านผมก็เจอเตาย่างกุ้งเลย ขอดูได้ไหมครับพี่ โอ้โห อันนี้กี่ตัวโลครับเนี่ย
สี่ตัวโลค่ะ
สี่ตัวโล นี่ขายโลเท่าไหร่ครับ
โลพันแปด
พันแปดคือสี่ตัวโลนี้นะ
ใช่
อันนั้นคือสี่ตัวโลเหมือนกันปะ
อันนี้ก็สี่ตัวโลแต่เอาแค่สองตัว
อ๋อ แต่เขาเอาแค่สองตัวก็สามารถเอาแค่ตัวสองตัวได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ แล้วนี่เป็นอะไรครับ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันช่วงนี้มีแต่สี่ตัวโล
สี่ตัวโลเหมือนกัน มีหลายไซส์ค่ะ
แล้วไซส์ใหญ่สุดมีไหม
มีค่ะ
ไซส์ใหญ่สุดนี่กี่กี่ตัวโลครับ
พันร้อยค่ะ
พันร้อยคืออะไร
ตัวตัวหนึ่ง
ตัวละพันหนึ่งร้อยบาท
ใช่
อันนั้นกี่ตัวโล อันนั้นประมาณ
ช่างเขาช่างเป็นตัวมา
ชั่งเป็นตัวมาก็ประมาณห้าขีดป่ะ
ใช่มั้ง
เออพันร้อยก็คือ มีกุ้งเผาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้นอกจากมีกุ้งเผาแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
อาหารนะคะ
อ้าวก็มีอาหารสิครับ ไม่มีอาหารผมจะมาทำไม
<laughs> มีอย่างเดียวอันนี้ตรงนี้มีแค่กุ้งเผา
มีแค่กุ้งเผาต้องไปดูข้างในเอาอ้าว
ใช่ใน
ตามมาดูข้างในเอานะครับ นี่ป้ายร้านเด็ด Wongnai นะครับ เขาเรียกป้าย User Choice นะครับ คือ คือร้านที่เด็ดจริงๆ Wongnai เขาถึงจะให้ อันนี้ไม่มีขายนะครับ นอกนั้นเขาขายหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแอดเป็นนู่นเป็นนี่เขาขายหมดของ Wongnai มีแต่ป้ายเนี้ยที่เขาไม่ขายเขาก็แจกให้กับร้านที่มี review ที่ดีอ่ะ เออ นี่ภายในบรรยากาศร้าน สวัสดีครับ พี่ที่นี่มีอะไรอร่อยครับ
ก็ต้องดูเองครับ มันหลายอย่างครับ
ลองดูเองนะ โอ้ บอกไม่ได้นะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ อ้าว แล้วผมจะถามใครหรอวะเนี่ย ต้องถามพนักงานเสิร์ฟนะ ร้านนี้ สวยทีเดียวติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ตรงนู้น ทางเดินเขาก็ดูเหมือนรีสอร์ทอะ เจ๋งดี เจ๋งดี แล้วก็มีตึกเนี่ยครับ เป็นอาคารที่เป็นไม้เปลือยๆ แล้วก็หุ้มด้วยผ้ายางพลาสติก เออ เข้าท่านะ แต่ข้างในน่าจะเหมาะกับการดื่มกินมากกว่า น่าเป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์ เป็นแอร์ ก็เหมาะดี โอ้ ข้างบนเขามีสามชั้นเลยเหรอ บันไดวนน่ะ สามชั้นเลยขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม ขอเข้าไปดูหน่อย ขอเข้าไปดูหน่อย ว่าจะเป็นยังไง โอ้นี่นี่นี่ แบบนี้แบบนี้ บันไดสวยบันไดสวยบันไดสวย ห้องแอร์ครับเป็นห้องแอร์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งกันอยู่ข้างบน ตรงนี้ก็เป็นริมน้ำ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็ร้านเขาจะเป็นไม้ๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน ถ้าเป็นไปได้ผมจะบินโดรนให้ดูนะครับจะพยายาม ขอทางร้านให้ว่า ขออนุญาตบินโดรนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอชิมอาหารเขาก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ เจอกันแป๊บเดียว เอาละครับผมก็สั่งมาแล้วนะครับหนึ่งเมนูเมนูแรกก็คือปูนิ่ม ผัดผงกะหรี่นะครับ เอ่อ อ่ะทำมาหน้าตาดูดีทีเดียวก็จะมีปู ปูนิ่มนี่ ก็ มีกระดองด้วยกระดองนี่แดกได้นะครับแล้วก็ เป็นผงกะหรี่อยู่ข้างล่างแบบนี้ นะครับเราก็เอามา ผสมประสานกันก็จะเป็น เมนูฟิวชั่น เป็นซีฟู้ดฟิวชั่นแล้วกันนะที่ใช้ปูนิ่มปกติก็จะใช้แต่พวกเนื้อปู กับปูที่เป็นตัวมีกระดองอ่ะแล้วนี่ก็เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่เดี๋ยวจะลองดูนะครับแล้วนี่ก็อันนี้อะไรนะครับ
แกงสับปะรด
แกงแกง
แกงสับปะรดเหรอฮะ
ปลาย่าง
ปลาย่างกุ้งสด
สับปะรดไปย่างกุ้งสด อ๋อ แกงสับปะรดนี่ใครที่ไม่เอาไหนก็ต้องรีบแดกกันเยอะนะครับจะได้เป็นสับปะรดกับเขาบ้างพวกนี้จะเป็นแกงคั่วนะ แกงคั่วก็จะมีกะทิด้วยนะครับ ปลาย่างสับปะรดแล้วนี่ก็ชิวชีปลาเนื้ออ่อนเอาใครแดกไปก่อนแล้วเนี่ย
นั่นนั่น
เฮ้ย
นอนนอนนอน
เฮ้ยชูชีปลาเนื้ออ่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีกุ้งกุ้งเผามาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เอ้ยไข่เค็มกินกับอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
น่าจะ
น่าจะเนี่ย
น่าจะตัวนี้ป่ะ
เหรอ
ตัดกันนี่ตัด
น่าจะตัวนี้อ่ะ
นะ
อ๋อตัวนี้เหรอ
ตัดกัน เออใช่นก
อ้าวอ้าวเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู
เอาแต่มัน
บริเวณบริเวณร้านเนี่ยเขาก็จะมี กินลมชมวิวดูวิวแม่น้ำได้ด้วย แล้วก็จะมีทั้งเรือบรรทุกทรายวิ่งไป สมัยก่อนเขาเรียกเรือเกลือ เพราะ <laughs> มันวิ่งช้า เพราะมันหนัก แล้วก็มีเรือหางยาวด้วยเมื่อสักครู่นี้ วิ่งกันพันละวันจะไปหมดพันละเกเอาเมนูแรกเดี๋ยวผมจะลองซัดอันนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นปูนิ่มคั่วพริกเกลือ เอ้ยไม่ใช่ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ขอแดกก่อน โอ้โห นี่คำอย่างนี้เลย
ไม่ใช่
ดูดิ
ครับผม อ๋อครับ
เอาละ
เองเองยังไม่ให้แล้วเองก็ตก
อันนี้เพื่อนๆผมมาด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้ใครออกสื่อแล้ว ผมออกคนเดียวดีกว่า <laughs> นี่ หุยอะไรมา โอ้กุ้งมา กุ้งมา ตอนนี้แดกไอ้นี่ก่อน ปูนิ่ม อืม
วางตรงนั้นเลยค่ะ
อืม นี่เหรอพันแปดเหรอ
ครับ
อืม
อร่อยเลย กล้องกล้อง
สี่ตัวโล พันแปดร้อยบาทนะครับสี่ตัวนี้
มันหายมันกุ้งหายไปไหน
มัน บางทีมันก็มันมันก็จะหายเพราะว่า เขาผ่าแล้วนี่หัวมันขาดเห็นไหม มีรูตรงนี้มันก็หยดออก นี่ มันมันมัน มันกุ้งมันกุ้งอืม ก็ สำหรับผมนะ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ เมื่อสักครู่นี้ผมว่าเค็มไปหน่อย สำหรับผมนะผมว่ามันเค็มไป หมายแล้วมีตะเกียบ
อ่ะหยิบซีฟู้ด
เดี๋ยวเราจะ ลอง
ซีฟู้ด เลือกดูบอกเขาเลยดิ
แกงสับปะรด
ไม่เอาไม่กิน
อะไร อะไรเหรอ มีตัวอะไร
ทำไมอ่ะ
นอน ฮะ ตะเข็บเข็บคือตัวอะไรวะ เดี๋ยว คืออะไร ไหนเนี่ยเหรอเขาเรียกตะเข็บเหรอ ตัวอะไรวะ
ใช่ เปลี่ยนเลยพี่
เฮ้ยเต็มเลยเหรอ
เปลี่ยนบอกเปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนนึกเขาลงมาจากต้นไม้มั้ง ให้เขาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนต้องบอกเขา เพราะเราจะไม่แดกพวกนี้เพราะว่าแมลงสัตว์กัดต่อยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันมีพิษมั่งไม่มีพิษบ้างมันตัวเล็กนิดเดียวบางทีมันอาจทำให้เราเจ็บป่วยทรมานได้นะครับเราก็จะหลีกเลี่ยงมัน
มันมาจากไอ้นี่ป่ะ
นะ
นมนมนม
จากปลาแห้ง
เออ
นมเอ้ย
มันอยู่จากปลาแห้ง
เออมันได้ ให้ซูชิมาหน่อยสิ ซูชิมา
อันนี้อะค่ะ
มาเนี่ยมาเนี่ยเดินมาเนี่ย
เดินไปข้างหลังนะ
มันมีตัวเนี่ย
มันมีตะเข็บ
มาจากในนี้นะครับ
ใช่ตักมาเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปเปลี่ยนเลยสุดหล่อ
อาจารย์เปลี่ยนให้พี่ด้วย
อ่านี่เราเรา
ไปทางไอ้นี่เลย
ไม่สนใจ เราแดกเฉพาะอันนี้นะครับ มีคนสกรีนให้แล้ว
เขาแต่เขาก็โอเคนะพอเห็นเรามีปุ๊บเขายกเลย
เราก็แดกซูชิปลาเนื้ออ่อน
บางร้านแม่งจะต้องแบบ
กว่าจะต้องต่อรอง
เออ
เขาก็ไปเอาอันเดิมของเขาไม่เรากิน
ไม่มี <laughs> ไปเปลี่ยนไอ้นี่ป่ะ
มันมันนะ แต่ผมว่ามันก็ยังเค็มอยู่ อืม มันมีความรู้สึกว่าอาหารที่นี่ติดเค็มไปหน่อย อืม อันนี้ อันนี้ลิ้นผมคนเดียวนะครับ ไม่ได้ตัดสินร้านใครเป็นยังไง ลิ้นคนอื่นอาจจะชอบ ก็แล้วแต่เขาไม่เหมือนกัน นะ เดี๋ยวลองเมนูอื่นต่อนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาแดกก้ามกุ้งกันนะครับ ก็แกะก้ามกุ้งแดกกัน ที่จะชิมไม่ใช่อะไรหรอก กุ้งเผาอ่ะ มันหลายที่มันก็ มีขั้นตอนการเผาเหมือนกันคล้ายๆกัน กุ้งก็มาจากแหล่งเดียวกัน ตัดสินกันด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อืม แล้วก็ ผมว่ามันน่าจะหวานกว่านี้หน่อย อ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่มองดูรู้เลยว่าน้ำจิ้มสีนี้ทำจากน้ำส้มแน่ๆ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ
กุ้งยังไม่เด้งเลย
เปรี้ยวโดดไป แต่ก็กินได้แหละ ถามว่าอร่อยไหม เออ ไม่ได้ถึงกับอร่อยมาก แต่ว่าก็กินได้นะครับ ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้เลย ก็ใช้ได้อยู่ เทียบกับบรรยากาศแล้วเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นที่ที่นั่งกิน นั่งแดกอาหาร มื้อค่ำที่สวยงามอีกที่หนึ่งของจังหวัดอยุธยา เพราะว่าเขามีวิวที่ดี location ที่ดีอ่ะ มันเป็นกู๊ดวิวเลยแหละ ที่เนี่ย อ่า ผมบินโดรนให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คงจะเห็นไปแล้วว่าวิวที่นี่ดีแค่ไหน แล้วก็ร้านเขามีสไตล์ของเขา เดี๋ยวรอแดกกุ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกงคั่วด้วย แล้วเดี๋ยวรอชิมแกงคั่ว อีกแป๊บเดียวไม่นาน ปุ๊บปุ๊บ ตัดก่อน ปุ๊บ อ่า มาแล้วนะครับ กุ้งเผาจากร้านแกลนเจ้าพระยา นะ ก็ดูเอา นะ ก็ย่างสวยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดูมันมันหน่อย อืม เขี่ยมันมันเล่นหน่อย มันก็ไม่เท่าไหร่ ก็ตัวนี้มันก็แล้วแต่ตัวนะครับ กุ้งมันเป็นธรรมชาติอะธรรมชาติของที่มันได้รับอาหารเข้าไปมันเยอะมันน้อย จะไปโทษที่ร้านเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าร้านเขาก็ไม่ได้แบกมันดูก่อน นะครับ เพราะมันเพราะนั้นมันเนี่ย บางตัวมันก็จะเยอะ บางตัวมันก็จะน้อยแล้วแต่ที่มันจะได้รับอาหารไป วัดกันที่เนื้อดีกว่า ว่าอะไรมันจะได้แน่นอนกว่ากัน เอามาแดกกันเลยดีกว่า แกนเจ้าพระยา แดกหัวก่อนเลย นี่ มันมัน งาบเขาให้ แดกมากแม่งมึนกระบาลนะเนี่ย เนื้อดีกว่า วัดกันที่เนื้อครับ
อ่านได้เลย
อืม อืม เอาละลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดูนะครับ อืม ลองเลยฮะ
เป็นไงอ่ะไม่พูดนะที พูดสิ
เอา นะครับ
เนื้อก็โอเค
เดี๋ยวผม
ผมติดเพราะว่า
เอาเครื่องดื่มมาเติมครับ หมดครับ
น้ำจิ้มมันน่าจะแซ่บกว่านี้หน่อย
ไม่
เนื้อก็เหนียว ทั่วๆไปทั่วๆไป กินได้ครับกินได้ อืม อีกสักคำ อืม
ตามคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ ไม่เลอะไม่ใช่หม่อม
ก็ครับ พี่ถ้าเจออีกเปลี่ยนได้นะครับ
ฮะเนี่ยเหรอเปลี่ยนได้อีกแล้ว
เจออีกพี่ก็ไม่กินละ
นะ
ไม่ใช่ เพราะว่ามันมันชอบอยู่ในปลาย่างครับ
อ๋ออยู่ในปลาย่างใช่ไหมไอ้แมลงเมื่อกี้โอเค ขอถ้วยหน่อยสุดหล่อ ถ้วยพี่หน่อยถ้วยถ้วย
แต่ปาล์มแขวนไว้
เออแผลไม่มี เช็คก่อน
พี่ก็ไม่เจอมันดำกัน
เดี๋ยวลองดู แกงคั่วสับปะรด แกงเจ้าพระยา
ขออนุญาตนะครับขอ
เออมาแล้ว นี่ ไม่เสียเวลาขี้เกียจรอช้อน ออกหวานหวานเปรี้ยวๆ สับปะรดปลาย่างก็แปลกดี
ซอสนี่ก็ไม่เบานะคะคนรู้จักเยอะเหมือนกันนะ
นี่ไม่ใช่คนกินยาใช่ไหม ไม่ได้เลย เหลือแค่เรื่องใบเตือนพอแล้วจะต้องเสียเรื่องนี้
คืออะไรวะ
ได้ครับมาเลยมาเลยมาอ๋อมี เอฟ ซี มาถ่ายรูป แค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอเช็คบิลแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เช็คบิลออกมาแล้วนะครับทั้งหมด สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท ก็จะมีแกงส้มปลาย่างกุ้งสด สองร้อยห้าสิบ ฉู่ฉี่ สี่ร้อย ยี่สิบ ปูนิ่มผงกะหรี่ สี่ร้อยหกสิบ แล้วก็น้ำขวดละยี่สิบ กุ้งเผา โลละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับกับ โลละ สองพัน สองร้อย บาทนะครับกุ้งเผาเราสั่งมาสองไซส์ นะครับน้ำมะพร้าวก็ลูกละ เจ็ดสิบห้า บาท สี่พัน เห็นปะ สี่พันสองร้อย กว่าบาท ก็เอาเป็นว่าที่นี่เนี่ย ถามว่าอร่อยไหมผมก็ยังไม่ได้ชอบนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีก็เหมาะสำหรับการมานั่งกินดื่มมากกว่า เธอถ้าจะเอาอาหารอร่อยอ่ะผมว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็พอกินได้ไม่ถึงกับขี้เหร่ ก็กินได้แต่ติดเค็มไปหน่อย ก็ ป้ายวงในก็ เขาอาจจะให้เพราะว่าร้านบรรยากาศดีก็ได้อืม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดู <coughs> ไปดีกว่า เอออีกอย่างหนึ่งเสียดายน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาไม่น่า ใช้น้ำส้มสายชูเลยน่าจะใช้มะนาว มันเลยทำให้ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไปแล้วครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบนะครับ กดแชร์ด้วยล่ะเดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดเหี้ยอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องดูด้วยกูไม่ชอบโลกสวย กูก็สวยเป็นบางครั้งแต่กูไม่สวยเลอะเทอะเปรอะเปื้อนมากมาย สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมให้แพ้ก็ดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยจ้ากับหม่อมถนัดแดก